สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราพามาดูมิตซูบิชิมิราจนะครับ คันนี้รถปี 2014 นะครับผม ตัวรถเป็นสีดำเงาๆเลยนะครับ รถบางกิ๊บนะครับผม ดูรอบๆคันนะครับ ไฟหน้าไฟตาสวยใส กระจกใสๆเลยนะครับ ล้อยางใหม่ๆนะครับ รถคันนี้ผมขับ test มาจากกทมนะครับ 600กิโลผ่านนะครับผม เครื่องเกียร์ช่วงล่างดีมาก แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะครับผม มาดูรอบๆคันกันก่อนนะครับ รถสวยมากครับตัวรถ บอดี้สวย รถเดิม หน้าหลังไม่เคยแกะนะครับ สวยๆเลย เราพามาดูภายในกันนะผม ดูภายในนะครับผม ภายในสีดำเกียร์ออโต้ กระจกพับข้างไฟฟ้า ปรับข้างไฟฟ้านะครับ เกียร์ออโต้ เลขไมล์120,000มีจอ book service ครบนะครับผม รถคันนี้ มี book service หลังคาใช้งานได้ สวยๆเลย ใช้งานมาน้อยมากนะครับผม คอนโซลสวยกิ๊บเลยนะครับ เอามาดูห้องเครื่องดูท้ายกันนะครับ รถคันนี้ เบาะสวย มาดูห้องเครื่องกันนะครับผม ดูห้องเครื่องคันนี้ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะครับ ไม่มีเยิ้มเลยแห้งๆนะครับ ใสๆน็อตไม่เคยแกะดูนะครับ นี่คือน็อตที่ไม่เคยแกะนะครับ หน้าเดิม เดิมทุกอย่างนะครับ มาดูท้ายบ้างครับ ท้ายน็อตเดิมนะครับ ไม่เคยแกะ ดูนะครับเนี่ยครับเป็นน็อตที่ไม่เคยแกะนะครับผม ยางอารมณ์อะไรอยู่ครบหมดนะครับผม ดูครับใหม่ๆจิ๊บจิ๊บสวยๆเลย ราคาคันนี้เป็น Eco Car นะครับ ประหยัดน้ำมันสุดๆนะครับ ใครหารถใช้งาน Eco Car นะครับ ในเมืองรถเล็กนะครับผม ราคาเอาไป 129,000 บาทครับผม เดี๋ยวเราจะพามาทดสอบเครื่องกันนะครับ มาลองขับดูนะครับผมครับเครื่องนิ่งๆ สตาร์ทครั้งเดียวติดนะครับผม ไมล์120,000แท้ๆนะครับ รถไม่มีน้ำมันนะครับผมครับ อันนี้เกียร์ถอย ขับดีมากปุ๊บเดินหน้าปุ๊บ นะครับช่วงลงช่วงล่าง ปล่อยมือนิ่งๆเลย ชุบ ช่วงล่างนิ่งกิ๊บนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์นะครับ ขับดีมาก ขับทางไกลสบายนะครับผม ลอง test เกียร์ โอเคนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ รถอยู่หนองหานอุดรธานี สวัสดีครับ ขับดีมาก ดูครับ ปล่อยมือเลยนะครับ